ช่วงเวลาดีๆวันนี้ก็คงดีสมชื่อจริงๆนะฮะลัคกี้สมชื่อสมชื่อทุกอย่างจะไปโอ้โหดูเจ ดอกนี้เลยครับ น่ารักที่สุดน่ารักที่สุดเลย โอ้โห จัดมาดิรับเพิ่มมา669โอ้โหโอ้โหเลขอย่างงาม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม
กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้พบกับ Lucky Neko นะพี่หริมพกมา200และขอเดินทาง 40จัดไปครับผม ไปดูน้องเนโกะเขาแจกคูณกันดีกว่าไหมฮะ ช่วงเวลาดีๆวันนี้ฮะ3 ทุ่มเป๊ะๆเลยนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะส่วนถ้าใครอยากเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พี่หริมนะสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะพี่ๆนะคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะฮะอุ้ยเฮ้ยดูดอกแรกมาเลยคูณ10เลยหลอนนะเนี่ย พี่เนโกะพี่เอาดีๆนะครับผมงงเลยว่ะเฮ้ย ทำถึงพี่ทำถึงบอกว่าเรื่องทำถึง จัดไปเลยครับดอกแรกเพิ่มมา4520ครับ กราบขอบพระคุณมากเลยนะพี่แมวนำโชคเซ็กซี่ขยี้ใจของพี่หริมนะ เอา scatter เกมนี้ยังไงครับผมใช้4ตัวมีให้รุน3แถวครับผม scatter ยังไงครับพี่ scatter ขอหน่อยครับขอหน่อยเถอะครับโอ้โหมาจริงครับผม เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ10ทีลุยเลยพี่ โยนมาพี่ล้วงมาเลยครับผมรอรับอยู่นะตัวคุณเด้งไปเลย ลั่นเด้งลั่นเด้งมาเลยเตง โยนมาดี เออ โยนขึ้นมาครับสวยเลยสวยเลยจากเสียเร่งนะขอบคุณพี่เนโกะมากๆโอ้โหจี๊ดดอกนี้จี๊ด เขียนไปครับผมรับเพิ่มมาอีก2440นะฮะ เทียระนิดเทียระหน่อยนะครับผม แต่ละดอกนะฮะมาโอ้โหอยู่ที่น่ากินอยู่ที่น่ากิน เขียนไป800นะฮะ เพิ่มมาอีกนิด ขอชมไหมฮะอีก2เถื่อสุดท้าย เอาลงทุนมาอีก ยังไงทีสุดท้ายพี่ทุกคนหน่อยโอ้โห อีกทีได้ไหม โอ้โหจะเสร็จเลขนะขึ้นมาเป็นโซ่นี้เลยยี่ใจสุดๆก่อนจากกับพี่ยังไงอะดูดิเนี่ยขึ้นมาอีก1 2 3 2นะครับผม ก่อนจะออกไปรุนข้างนอกต่อนะโอ้โหส่งโทรมา5408จัดไปเลยพี่รับรางวัลไลฟ์ชมข้างนอกกันต่อเลยครับผม โอ้โหรัวจัดนะฮะ ช่วงเวลาดีๆวันนี้ก็คงดีสมชื่อจริงๆนะฮะลัคกี้สมชื่อสมชื่อทุกอย่างจัดไป โอ้โหดูเจ ดอกนี้แหละครับ น่ารักที่สุดน่ารักที่สุดเลย โอ้โห จัดมาดิรับเพิ่มมา669โอ้โหเลขอย่างงาม เลขอย่างงามครับผม สวยจัดนะฮะ ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับผมฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ